สวัสดีจ้าพี่น้อง เปิดคลิปมากับผ้าตัดกะเพราสดๆจากสวนแล้วค่ะ ให้ทายว่าวันนี้เจ้ยจะทำเมนูอะไร <laughs> รุ่นนี้บ่ต้องทายดอกจ้าพี่น้อง ผัดกะเพรานั่นแหละจังไหนกับผัดกะเพราค่ะ ผัดกะเพราใส่วุ้นเส้นค่ะ วันนี้เจ้ยใช้วุ้นเส้นต้นสนสูตรไม่ฟอกสีค่ะ เป็นสีธรรมชาติจากถั่วเขียว ใส่ไปสองห่อค่ะ ตั้งน้ำมันให้ร้อนนะคะ ใส่พริกแล้วก็กระเทียมลงไปเจียวให้มีกลิ่นหอมค่ะ กลิ่นหอมเลยแล้วก็ใส่วุ้นเส้นที่เฮาแช่น้ำลงไปค่ะ แช่น้ำเจ็ดนาทีนะคะ เติมน้ำนิดหน่อยนะคะ หลังจากนั้นก็ปรุงรสด้วยซีอิ๊วดำหวานเพิ่มสีสันสวยงาม น้ำปลา น้ำตาล แล้วก็ซอสหอยนางรมค่ะ คนคนคนให้วุ้นเส้นสุกนะคะ รอให้วุ้นเส้นสุกหลังจากนั้นเราค่อยจะมาเติมหมูกรอบค่ะ หมูกรอบมันสุกมาแล้วเนาะ หมูกรอบซื้อมาค่ะ ไม่ได้ทำเองมันฮ้อน <laughs> ซื้อมาจากร้านเจอ่อนบ้านดงบังค่ะป๊าดหมูกรอบแบบจัดเต็มค่ะ ทำกินเองจะใส่หมูกรอบเท่าไหร่ก็ได้ หมายถึงผัดกินเองนะ หมูกรอบซื้อมา บาดที่นี่ผัดกะเพราจ้าพี่น้อง กะเพรานี่ใส่ไปจัดเต็มแล้วค่ะ ใส่ไปหลายๆเลย ใส่รอบแรกบ่พอเด้พี่น้อง มันบ่ทันพอเด้ มันหล่นกระทะ เติมรอบสองค่ะ ปลูกเองกินเองอร่อยเองค่ะ ใส่เท่าไหร่ก็ได้ แซ่บแซ่บนัวนัวชิมให้ได้รสชาติที่ชอบก็ตักพร้อมเสิร์ฟเลยค่ะกะเพราวุ้นเส้นหมูกรอบแซ่บนัวค่ะ ทำเองอร่อยเองเนาะพี่น้องเนาะค่ะ พร้อมพร้อมจัดเสิร์ฟเสิร์ฟแล้วแล้วบ่แม่นว่าสิได้กินเด้พี่น้อง คือบ่กินในครัวติเออเอามากินหน้าครัวดีกว่ากินมุมนี้บ่มุมนี้ก็บ่กินมุมนี้บ่ค่อยคุ้นเคยค่ะ <laughs> นี่มุมที่คุ้นเคยมุมหน้าบ้านจ้าพี่น้องโอ้สัวสิได้กินแต่ละคลิป <laughs> เออเนาะ
สวดจูนพูน <laughs> ผัดกะเพราหมูกรอบใส่วุ้นเส้นจ้าพี่น้อง กะเพราสดๆจากสวนแซ่บ อืม อืม แซ่บผักแซ่บหลาย นี่วุ้นเส้นต้นสนในใจมาก <laughs> เหนียวนุ่มอร่อยนาน เจยใส่แบบอันไม่ฟอกสี เป็นสีธรรมชาติจากถั่วเขียวค่ะวุ้นเส้นต้นสน อืม อืม กะเพราเนียนๆเลยนี่ ผู้ใดที่แบบว่าเบื่อกินกะเพรากับข้าว เปลี่ยนเป็นวุ้นเส้นได้นะคะ กินกับวุ้นเส้นกินแทนข้าว หรือสิใส่วุ้นเส้นแล้วก็ กินข้าวก็ได้คือกันค่ะ เลิศ แซ่บ มีใครชอบกินผัดกะเพราวุ้นเส้นแบบเจ้ยไหมคะ อร่อยเนาะ โดนใจเด็กเส้นไม่นี่ <laughs> เน้นแตาเส้นได้บาทที่นี่เอา กินหมูนะ ทำเองอร่อยเองค่ะ แซ่บ <laughs> ส่วนตัวไม่ชอบตัดเส้นนะ ชอบแบบเส้นยาวๆแบบนี้เลยค่ะ